งาน Carnival Fun Fair สองพันยี่สิบสาม ณ สวนรถไฟ ไปถึงก็หาของกินก่อนเลยเพราะว่านี่คืออาหารเกาหลีของโปรดพี่พอสกินโหดเหมือนโกรธใครมา แต่สำหรับลุงแล้วมันบอแซบมาไวที่สุดต้องยกให้คนนี้ เจอร้านของเล่นไม่ได้ต้องแวะ ระหว่างทางเดินเข้างานร้านค้าก็เยอะเหลือเกินพรีมได้ไข่ไดโนเสาร์ lollipop ส่วนพี่พอสได้นมช็อกโกแลต ว้าว ถึงแล้วครับงาน Fun Fair ที่เราอยากมา เข้าแถวต่อคิวซื้อตั๋วแป๊บ พ่อขาพิมพ์อยากเล่นม้าหมุนค่ะ ไปเลยสิครับลูก พี่พอสขอเติมพลังด้วยการกินไอติมฟัน เสร็จแล้วก็เล่นเครื่องเล่นทาซานต่อเลย พี่พอสขึ้นไปแล้วเครื่องก็โยกโยก ดูจากสภาพเวลาเล่นแล้วเอามือปิดหน้าตลอดเวลาเรามาสัมภาษณ์กันนะครับ ต่อด้วยเครื่องบินเล็กครับ และถ้าไปงานไหนถ้าไม่ซื้อดักแด้ทอดนี้ไม่ใช่พี่พอสแน่นอน พี่พอสชอบดักแด้ครับ ตบท้ายด้วยนี่เลย เป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลนะครับ เป็นของแปลกที่เรายังไม่เคยลองกันนะครับ วันนี้ได้ลองกันแล้ว รู้สึกว่าอร่อย ถ้าลุงบอกว่าแซ่บทุกอย่างจบ